มันนี่เลย
โอ๊ยฟ้าปล่อยนี่ฟ้า
ทีนี้ก็ได้ติดแหงกกับคนเก็บขยะโสโครก
มันมากเกินไปแล้วนะ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับคนอื่นแบบนี้
อยากได้คืนมากใช่ไหมคุณแจ
เฮ้ย
มันนี่เลย
โอ๊ยฟ้าปล่อย ฟ้าอย่าฉันขอร้อง นี่ฟ้า โอ๊ย
<laughs> ทีนี้ก็ได้ติดแหงกับคนเก็บขยะโสโครกฉันละสะใจจริงๆเลย อืม ว่าแต่เนี่ย ก็ดูเข้ากันดีเหมือนกันเนาะคนจนๆ กับคนเก็บขยะโสโครก <laughs>
ฟ้า ฉันไปทำอะไรให้เธออะทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้
ทำอะไรให้งั้นเหรอ ฉันจะบอกไว้ให้รู้เลยนะว่าแค่แกหายใจเนี่ย ยังน่ารังเกียจ
ฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะฟ้า ฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด เธอไปแย่งแฟนฉันยังไม่พอเธอยังมารังแกฉันอีกเหรอ
เพื่อนงั้นเหรอ นี่แกคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันเอาแกเป็นเพื่อนอะ ลูกอธิการบดีอย่างฉันเนี่ย จะคบกับคนจนๆที่ขอทุนมหาลัยเรียนงั้นเหรอ แกจำเอาไว้เลยนะ ว่าแกเนี่ยก็เป็นได้แค่เบสฉันเท่านั้นแหละ
นี่คุณ มันมากเกินไปแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกใครอ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับคนอื่นแบบนี้
แล้วแกมายุ่งอะไรไอ้ขยะ
ผมต้องยุ่งอยู่แล้ว เพราะคุณน่ะเอากุญแจมือมาล็อกผมอยู่นี่ไง คุณเอากุญแจมาปลดล็อกกับพวกเราหน่อยเลยนะ
แกเป็นใครทำไมฉันต้องเชื่อ
แล้วคุณล่ะเป็นใคร ถึงมารังแกคนอื่นแบบนี้
อยากได้คืนมากใช่ไหมคุณแจ อยากได้คืนนะใช่ไหม
เฮ้ย
ขอให้โชคดีแล้วกันนะ บาย
ไม่เป็นไรคุณ ผมว่า เราไปหากุญแจกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไปครับ
เจอไหมคุณ
ไม่เจอเลยอ่ะ ผมจำได้ว่า ผู้หญิงคนนั้น โยนมาแถวนี้นะ
โอ๊ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยซวยจริงๆเลย
ผมซวยกว่าคุณอีก ผมไม่รู้จักคุณสองคนด้วยซ้ำ ผมเก็บขยะอยู่ดีๆจู่ๆก็ต้องมาเจอเรื่องบ้าอะไรแบบนี้อีก เฮ้ย
ฉันขอโทษนะคุณ ที่พลอยทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ
ช่างมันเถอะครับ เออว่าแต่ ทำไมถึงปล่อยให้เขารังแกคุณแบบนั้นล่ะครับ ทำไมคุณไม่สู้กลับ
ฉันก็อยากจะสู้นะคุณ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันก็เลยต้องยอมเป็นฝ่ายถูกรังแก
ทำไมล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็ฉันขอทุนเรียนมหาลัย แล้วพ่อของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็เป็นอธิการบดี ถ้าเกิดฉันไปทำให้ลูกสาวเขาไม่พอใจ มีหวังฉันเรียนไม่จบ อดได้ใบปริญญาแน่ๆ
ชีวิตคุณก็ดูน่าสงสารนะครับเนี่ย
ชีวิตคุณก็เหมือนกันนั่นแหละ
ว่าแต่ คุณโดนล็อกกุญแจมือกับคนเก็บขยะแบบนี้ คุณไม่รังเกียจเหรอครับ
ฉันจะรังเกียจคุณทำไม คุณก็เป็นคนเหมือนกับฉันนะ แล้วก็คุณยังไม่ได้ทำร้ายฉันซะหน่อย ถ้าฉันจะรังเกียจอะนะ ฉันไปรังเกียจพวก ลูกคนรวยนิสัยเสียไม่ดีกว่าเหรอ เอ้ย นี่ มัวแต่ชวนคุยอยู่นั่นแหละ หาเจอยังเนี่ย
จังเลยอ่ะ
โอ๊ย ทำไงล่ะทีนี้ ถ้างั้นค่อยกลับมาหาแล้วกัน ฉันมีนัดคุยกับอาจารย์ก่อนเที่ยงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแล้วผมล่ะ
คุณก็ไปกับฉันสิ ตัวติดกันซะขนาดนี้ จะให้ทำไงล่ะ ไปเถอะไปเดี๋ยวฉันคุยกับอาจารย์ไม่ทัน
เฮ้ย ในสภาพแบบนี้นะให้ผมเข้ามหาลัย
มา นี่ ฉันมีทางเลือกที่ไหนล่ะ รีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ย
มา
คุณ
อุ๊ย นี่แพทพาแฟนใหม่มาทำความรู้จักเหรอจ๊ะ
เลิกกันทั้งที หาให้มันดีๆกว่านี้ก็ได้นะแพท
นี่แฟนเก่าคุณเหรอครับ
เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวสิจ๊ะ จะรีบไปไหนล่ะ อยู่คุยกันก่อนสิ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพวกเธอสองคน
ทำไมเหรอ หรือว่าทนเห็นแฟนเก่าของตัวเองเนี่ย เป็นของคนอื่นไม่ได้ แต่ก็อย่างว่านะ ผู้ชายเนี่ย เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วแหละ
ขำอะไรไอ้โสโครก
เปล่าครับ นี่คุณอย่าเสียใจไปเลยนะครับ เขาสองคนเนี่ย ก็ดูเหมาะสมกันดีอยู่แล้วนะครับ ดีแล้วล่ะครับ ที่คนแบบนี้ ออกไปจากชีวิตคุณ
มึงหมายความว่าไง
ผู้ชาย ที่ทิ้งแฟนตัวเอง เพราะมีเงินล่อเนี่ย กับผู้หญิง ที่เอาเงินมาล่อ เพื่อแย่งแฟนคนอื่นเนี่ย ผมว่า มันเหมาะสมกันมากๆเลยนะครับ เหมือนกับ ผีเน่ากับโลงผุ
นี่แก
นี่มึงกล้าด่ากูเหรอไอ้สว่าง มึงอยากโดนดีใช่ไหม
หยุด อย่านะ ไปไปกันเถอะเร็ว มานี่เลย นี่ คุณไปโต้ตอบคนพวกนั้นทำไม
ก็ผมหมั่นไส้แทนคุณนี่ คนพวกนั้นน่ะ ก็ต้องโดนแบบนี้ซะบ้าง แล้วคุณเห็นหน้าสองคนนั้นไหม ที่ผมบอกว่า เขาเหมาะสมกันเหมือนกับผีเน่ากับโลงผุอะ สองคนนั้นทำหน้าเหวอเลยอะ
<laughs> คุณน่ะ แต่ยังไงฉันก็ขอบคุณคุณมากๆนะคะที่ช่วยฉัน
ยินดีครับ
ฉันว่าเรารีบเข้าไปหาอาจารย์เลยค่ะ
เอ๊บเดี๋ยวก่อนสิคุณ
อะไรของคุณเนี่ย
เออคือว่า เออ คือ
คือคืออะไร
คือคือผมปวดฉี่นะครับ
เอาแล้ว คุณมาปวดฉี่อะไรตอนนี้เนี่ยแล้วจะทำยังไง เนี่ย กุญแจมือก็ติดกันอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยโถคุณ ของแบบเนี้ยมันห้ามกันได้ที่ไหนเล่า คุณไปฉี่ผมเลยนะ คุณก็ปิดตาแล้วกัน
โอ๊ยทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ไป เอาผมหน่อย
อ่ะไปก็ได้
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย อย่าหันมานะคุณ
โอ้ยฉันไม่หันหรอกเร็วๆ
ปิดตาด้วย โอ้ย
เสร็จหรือยังเนี่ย
โอ้ยคุณ อย่ากดดันผมสิคุณ
คุณก็ช่วยรีบๆหน่อยสิเร็วๆ
มันมือเดียวเนี่ยมันยากมากเลยเนี่ย
เร็วๆได้ไหม
โอ้ย โอ้ยโอเค เสร็จละ
เสร็จหรือยังคุณ
โอ้ย โอ้ย เสร็จแล้ว เราว่าเอาเป็นว่า เรา พาคุณไปหาอาจารย์ดีกว่านะครับ
คุยกับอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นฉันว่าเราไปหากุญแจต่อเถอะค่ะ เราจะได้เป็นอิสระจากกุญแจบ้าๆนี้สักที
แสดงว่า คุณเบื่อผมแล้วสิ
มันไม่ใช่แบบนั้น คือเราสองคนก็ต่างเป็นคนแปลกหน้า จะมาตัวติดกันทั้งวันแบบนี้มันก็ไม่ได้หรอกนะ
ผมรู้ผมรู้ ผมแค่ล้อเล่นน่ะ แต่จะว่าไปเราสองคนตัวติดกันแบบนี้ก็สนุกดีนะ
มันสนุกยังไงเนี่ยคุณ
ก็มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นมากมาย ได้ทำอะไรที่ผมไม่เคยทำมาก่อน แล้วได้เจอคนที่ไม่คาดฝันว่าจะได้เจอ ยังไงผมต้องขอบคุณคุณมากๆนะครับ ที่ทำให้วันที่น่าเบื่อของผมดูมีสีสัน
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ ที่ช่วยปกป้องฉันจากแฟนเก่า แล้วก็เพื่อนนิสัยเสีย ถึงคุณจะเป็นแค่คนเก็บขยะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะ ไม่รู้สินะ วันนี้ที่ฉันอยู่กับคุณมาทั้งวันน่ะ ฉันรู้สึกสบายใจมากกว่าที่อยู่กับคนพวกนั้นอีก
ผมก็รู้สึกสบายใจเหมือนกันนะครับ ที่ได้อยู่กับคุณ เออเออถ้างั้นผมว่าเราย้อนกลับไปหากุญแจดีกว่าไหมครับเฮ้ย สวยแล้ว
ใครอะคุณน่ากลัวจัง
อย่าเพิ่งถามตอนนี้ดีกว่าคุณ เอาเป็นว่าผมนับหนึ่งสองสามแล้ววิ่งเลยนะครับ
ฮะ
ไม่ต้องหาแล้วครับหนึ่งสองสามวิ่งโอ้ยยังจะตามมาอีก
คุณ ฉันกลัว
คุณไม่ต้องกลัวนะครับ เขาไม่ทำร้ายเราหรอก
ถ้าเขาไม่ทำอะไร คุณวิ่งหนีเขาทำไม
เฮ้ยน่าเอาเป็นว่าเราไปหลบตรงนู้นดีกว่าครับไปครับ
หยุดนะ บอกให้หยุด หายไปไหนวะเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณ แล้วผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร เขาวิ่งไล่ตามคุณทำไม หรือว่าคุณไปทำอะไรไม่ดีมาเหรอ คุณไปขโมยของเขาใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะ บ้าไปใหญ่แล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วแบบไหน
เออคือ คือผมบอกคุณไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ มันก็แสดงว่า คุณไปทำอะไรผิดกฎหมายมาใช่ไหม คุณไปทำเรื่องไม่ดีมาใช่ไหม หรือว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นแก๊งค้ายา
ไม่ใช่ครับ โหคุณ ผมดูเหมือนคนเลวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใครจะไปรู้ล่ะ
เจอตัวละ
เฮ้ยคุณหนีเร็ว
หยุดนะครับ เลิกหนีได้แล้วครับคุณชาย
คุณชายเหรอ
เออคือว่า
เลิกปลอมตัวแล้วก็กลับไปกับผมสักทีเถอะครับ คุณพ่อคุณแม่ของคุณชายเนี่ย ได้ส่งผมมาพาตัวคุณชายกลับบ้านภายในวันนี้
นี่ นี่มันอะไรกันคะ สรุปคุณเป็นใครกันแน่
คือผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนเก็บขยะข้างทางอย่างที่คุณคิดหรอกนะครับ เขาเป็นทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน และที่เขาปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะเนี่ยเพื่อไม่ให้ครอบครัวตามหาเขาเจอ
นายเติ้ล นายบอกเธอทั้งหมดเปลือกขนาดนี้เธอก็ตกใจแย่สิ คุณ ให้ผมอธิบายคุณก่อนนะครับ คือว่าผมเฮ้ยคุณ คุณ คุณครับคุณ นายเติ้ล เป็นเพ่อนายนะ เธอเลยเป็นลมอ่ะ
ขอโทษครับคุณชาย แต่ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ คุณชายก็ไม่กลับไปกับผมสักทีอ่ะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่ตอนเนี้ย เออนายพอจะมียาดมไหม
เออ มีครับมีมี
คุณ ไหนละ
คุณ
ใช่ครับผมเองครับ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกความจริงคุณตั้งแต่แรก ผมมีความจำเป็นจริงๆนะครับ
ความจำเป็นอะไรของคุณคะ
คือพ่อแม่ของผมอะครับ ท่านต้องการให้ผมไปเซ็นรับมรดก แล้วก็รับช่วงต่อธุรกิจ แต่ผมยังไม่พร้อมอะครับ ผมก็เลยปฏิเสธท่านไป แต่ท่านไม่ยอม ผมก็เลยต้องหนีออกจากบ้าน ปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะแบบที่คุณเห็นนี่แหละครับ
นี่คุณบ้าหรือเปล่าคะเนี่ย คุณหนีจากความรวย มาเจอกับความลำบากที่ต้องมาเก็บขยะข้างถนนเนี่ยนะคะ
นี่คุณ คุณไม่รู้อะไรหรอกนะครับ คนเราอ่ะ ยิ่งรวย ยิ่งกดดัน ทุกอย่างอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ
แหม หวานกันกระหนุ่งกระหนิ่งเชียวนะ นึกว่าแยกกันแล้วซะอีก แต่ดูท่าทางเนี่ย คงติดใจหนุ่มเก็บขยะเขาแล้วสินะ
ฟ้า เธอเลิกตามหาเรื่องฉันสักทีได้ไหมเธอจะเอาอะไรกับฉันอีก
ไม่เลิก เพราะเวลาที่ฉันแกล้งเธอเนี่ย มันสนุกจะตายไป เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้
คุณอาจจะทำแบบนั้นได้อะ เพราะบารมีของพ่อคุณ แต่ตอนนี้อะ มันคงไม่เป็นแบบนั้นแล้วล่ะครับ
หมายความว่ายังไง
เรียบร้อยแล้วครับคุณชาย
ผมขอแสดงความเสียใจกับคุณผู้หญิงด้วยนะครับ เพราะมหาวิทยาลัยนี้เนี่ย ได้กลายเป็นของผมแล้ว
เป็นไปได้ยังไง เป็นแค่คนเก็บขยะสกปรกคนหนึ่ง จะมาเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยได้ยังไง
คือครอบครัวผมได้ซื้อมหาวิทยาลัยนี้ไว้แล้วครับ แล้วพ่อของคุณน่ะ ก็ทำงานกับครอบครัวผม ไม่เชื่อก็ลองโทรถามดูสิครับ
ไม่จริงอะ
นี่คุณไปซื้อมหาวิทยาลัยมาตอนไหนคะเนี่ย
ก็ตอนที่คุณเป็นลมนั่นแหละ ผมรู้สึกผิดที่ทำให้คุณเป็นลม ผมก็เลยอยากไถ่โทษนะ
ไถ่โทษด้วยการไปซื้อมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
คือคุณผู้ชายอ่ะ เขาขอให้คุณพ่อคุณแม่ ซื้อมหาวิทยาลัยนี้ให้ แลกกับการไปรับมรดกและสืบทอดกิจการนะครับ
รับสิ ฮัลโหลค่ะพ่อ ไม่จริงใช่ไหมคะ ที่มีคนมาซื้อมหาวิทยาลัยนี้ อะไรนะ เรื่องจริง ไม่ เป็นไปไม่ได้
และหลังจากนี้ไปเนี่ย ผมหวังว่า คุณจะไม่มายุ่งกับแพทอีกนะครับ เพราะไม่งั้น ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของที่นี่ ผมคงต้องไล่คุณออกครับ และอาจจะกระทบถึงตำแหน่งอธิการบดีของพ่อคุณด้วย
เป็นไปได้ไง คนโสโครกอย่างแก จะมีตังค์มากมายขนาดนั้นมาซื้อมหาวิทยาลัยได้ไง
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเก็บขยะอย่างที่พวกนายคิดยังไงล่ะ เขาเป็นทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน
หมื่นล้าน
หมื่นล้าน
ใช่แล้วครับ แล้วแบบนี้เนี่ย คุณน่าจะรู้นะครับ ว่าคุณอยากมีเรื่องต่อ หรือจะอยู่ในที่ที่คุณควรอยู่
ฟ้า ฉันว่าเราไปกันเถอะ อย่าไปมีเรื่องเขาเลย จะซวย
ขอบคุณมากเลยนะคะ หลังจากนี้สองคนนั้นคงไม่กล้ามายุ่งกับฉันแล้วล่ะค่ะ
นี่ผมยอมแลกกับการที่ผมจะต้องกลับบ้านไป เพื่อสืบทอดตำแหน่งเพื่อคุณเลยนะครับ
เวอร์นะคุณ เพื่อฉันเนี่ยนะ
ผมพูดจริงๆครับ
แล้ว ต่อจากนี้ ฉันจะได้เจอคุณอีกไหมคะ
แน่นอนสิครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าผมเป็นเจ้าของที่นี่ ยังไงเนี่ย ผมจะแวะมาหาคุณบ่อยๆนะครับ
เออ คุณชายครับ ผมหากุญแจมาได้แล้วครับ
โอ้ย
เอ้า คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย
นี่นายเติ้ล รบกวนนายหาอีกรอบทีนะ พอดี ฉันยังไม่อยากปลดล็อกกุญแจตอนนี้นะ
โอ้โห คุณชาย ผมไปหากุญแจมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะเจออะ ก็ได้ครับ
ทำอะไรของคุณเนี่ย